ใครอยู่หลังหลุมศพ
เต๋
ใครอยู่หลังหลุมศพนี้
เต๋
เจอแล้ว ใครอยู่หลังหลุมศพ นี่จ๊ะเอ๋ ไหน จ๊ะ เอ๋ เฮ้ย เฮ้ยใครอยู่ในหลุม ใครอยู่ในหลุม
เขาเคย ตัวนั้นด้วยตัวนั้นไม่มีกระดูก ป้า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 
อยู่ไม่นิ่งเลยจ้ะ
อุ้ย เขานอนอยู่ใน นอนในหลุม
ไม่ใช่
นี่
เขาติดอยู่ในหลุม
นอนในหลุม
เขาติด
ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับ อ๋อได้ครับ
ระวังเหยียบหัวกะโหลก
อ่าอันนายิ้มหวานครับพี่นาย
ดีๆหน่อยลูกสองสามเปียโนทำท่าผีหลอกหน่อยลูก
อันนาทำท่าหา หา
แห่ อันนาแห่
หามันพี่หามันพี่หา ครับครับน้องก็น่ารักมากเลยครับ บ๊ายบาย
มันต้องปรับอะไรปะทำไมมันมืดอ่ะ
ได้เพื่อนแล้วนะเขาคิดว่าหนูสวย
โอ้
ป้าตัวนั้นไม่มีกระดูกไม่มีตัว
ฮะ
ป้าตัวนั้นไม่
ใช่
ธรรมดานะ
ตัว เขาทำยังไง
ตัวนี้เขาไม่ได้อยู่ในหลุม เป็นกระดูกกระดูกลอยอยู่ข้างนอก
ไปดูตรงนู้นน่ะส้ม
หรือว่ามันต้องปรับเป็นแบบโหมดกลางคืน
โอ้ยนี่หลุมศพของใครเนี่ย เจ้าหมาหรือเปล่า
เจ้านี่
โอ้ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสามหกกันแน่ เจ้าหมานี่เป็นรูปเจ้าหมานี่เจ้าหมาเสียหรือเปล่า ใช่ไหม
เจ้าหมา
แต่ว่าใช่แต่หลุมศพมันเป็นหลุมศพของใครไม่รู้ หรือว่าเป็นเจ้าของโคโค่หรอ ร้อย ว้า ไหน นี่เขานอนอยู่
เขาไม่มีตัว
รุ่น ไหนไปดูรูปศพอันต่อไปไหนมันมีอะไรบ้าง
มัน
เฮ้มา represent เร็วๆ หนูคือตัวอะไรเนี่ยทำไมมีปีกด้วยล่ะ
ป้าถ่ายตรงไหน
ฮะ
หามาลาบิเซน
ทำไมมีปีก มา represent เหรอโอ้ยนี่เจ้าปลานี่
ปลาเหรอเจ้าปลาน่าจะตายมั้งแล้ว
ใช่ อาร์ ไอ พี เจ้าปลา อาร์ ไอ พี คือเจ้าปลาเสียชีวิตแล้ว
เขาน่าจะยังไม่เสียชีวิตนะเพราะว่าเขาถ่ายมาเป็นรูปรูปรูปอ่ะ
หรอ
เขาน่าจะถ่ายมารูปรูปอ่ะให้เราดูไง
ให้เราดูหรอ
อันนั้นยืนหน่อยยืนตรงนี้หน่อย
ให้เราดูสมสมมุติว่า เราจำได้เหลือ
อันนั้นยืนตรงนี้หน่อยลูก
เขาถ่ายมา
หันมาหน่อยหันมาหน่อย เออ
โอ้เจ๋
เอ้าต้องมีแสงมันถึงจะสวยหน่อยลูกนิดเดียว หนึ่งสอง หนึ่งสองมองกล้อง หนูมองกล้องดิ
ป๊าป๊า
อุ้ยนะนู้เจ้านู้เป็นเจ้าอะไรนี่เป็นเจ้าปลานี่เจ้าอะไร
ไม่ใช่อันนี้เจ้าเป็ด
เจ้าเป็ด
เจ้าเป็ดน่า
อ๋อ
น่า เขาน่าจะถ่ายรูปมาแบบ รูปเป็ดนะ
หรอ
มันน่ามันน่าจะเป็นรูปลูกอ่ะ
ลูกเจ้าเป็ดเหรอ
ใช่ เขาน่าจะถ่ายมาแบบตัวเล็กอะ
โอ
แต่แม่เขาน่าจะหาที่
้ ดาลอน
อันนี้โฟกัสมันเป็น
ดาลอนเต้อ๋อ
เขาน่าจะ
ไอ้หลุมศพของเจ้าดารอน
โฟกัสมันเป็นยังไงนะ
เขาน่าจะอยู่ใน
เต้
มันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออ
ในใน
ก็คือโฟกัสแล้วเหรอ
ใช่ใช่
โรงแล้วแล้วเขาจะตาย
เนี่ยมันจะมี
เออมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
ไปแล้วแล้วเขาจะเสียชีวิตไป
มันจะมีทั้งพิกเซลแล้วก็ทั้งอันใหญ่เลย
แล้วเขาจะอยู่ใน
เนี่ย
แต่ถ้าเกิดอันนาอันนาลองหัน
โรง
ได้ทั้งคู่เหรอ
หน้ามาลูก เออก็ทั้งคู่แหละ
อยู่เฉยๆนะ
มันจะโฟกัสยืนนิ่งนิ่งนิ่งๆก่อน
อยู่นิ่งๆลูก อยู่นิ่งๆเอองั้นแหละโอเคเอา มองกล้องมองกล้อง
เนี่ยหนูซ่อน หลับตานะ หลับตานะของคนนี้
หลับตาหนึ่งสองสาม
เจ๊
หาอ้า
เจ๊
เจ๋
ป๊าหลับตานะหลับตานะ
หุยอันนาอันนาลูกศพนี้นี่เป็นของใครเนี่ย นี่
เจ้าเสือ
เจ้าเสือ
แล้วศพเจ้าเสือมันจะตายไปแล้วมันจะเสียชีวิตไปตลอดแล้วแล้วมันแล้วมันจะตายไปเสียชีวิตที่ในที่ที่ที่ในป่าแล้วมันจะตายค่อยๆตาย
อ๋อ
มันจะค่อยๆตาย
เจ้าไทเกอร์ <laughs> ฮะเจ้าแพะเหรอ อ่า
ถ่ายกับพี่เปล่าให้ป๊าป๊าถ่ายให้ มาถ่ายกับพี่ชุดสวยหน่อยเร็ว
อาณาถ่ายอาถ่ายกับน้องหน่อยอาณาถ่ายกับน้อง
เดี๋ยวมันจะไปด้วย
เอาป๊าป๊ามาถ่ายหน่อยพี่
อะไรฮะ
เอามาถ่ายอ่ะเร็วถ่ายรูปหน่อยอันไหนยิ้มหวานนี่มองป๊าป๊า
เออ อันนายิ้มหวานยิ้มหวาน โอเคนะครับ <laughs> น่ารักมากเลยครับ อ่าบ๊ายบายเนาะ อ่า บ๊ายบายน้อง
โอ้โห
มีอยู่ตรงพี่ไม้
หมา
มีมีอยู่ตรงพี่ไม้มาก็มีอยู่ตรงพี่ไม้
ไปอันนาเดินไปสิ
ป๊าป๊าเพชรที่เสียชีวิตไปตลอดที่ที่มันกำลังจะอยู่โรงหนังแล้วมันจะตายไปตลอดตลอด มันจะตายไปตลอดตลอดป๊าป๊า
อะไร
เอามาไปดูหน้าของนี่
ไปเร็ว ระวังระวังค่ะ
แม ว
หยองหยองหยองมานั่งยิ้มแล้วก็ยิ้ม
โอ้โห
มานั่งแล้วยิ้ม มานั่งแล้วยิ้มเร็ว
เขาตายยังอ่ะ
ไม่อ่ะ
อันนะเขาตายหรือยัง
Oh no!
เขากำลัง
ตายยัง
อะไรโอ้มีคนขุดเขาออกมา
เหรอ อันนาหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาขุดออกมาเอง
เหรอ
เขาขุดออกมาเอง
อะไรที่ก่อน นี่
อันนาไปตรงฟักทองกันไหม
มานี่มานี่มานี่
เขาจะไปฟักทองแล้ว เอาไปเลยไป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  เอาไปฟักทองแล้วไปฟักทอง ไปเลยค่ะ ไปในฟักทองเลยลูก อาครูไอ้นาเข้าป่าฟักทองไปแล้ว เข้าไปนั่งในปากเลยลูก เนาะเข้าไปนั่งในปากเลย
เปียก
ส่งเป็นรูปไอ้ เออ นั่นแหละ
เราไม่ต้องเสียบอะไร อ๋ออันนาถูกเจ้าฟักทองกินเข้าไปแล้ว Oh no! อ้ายอันนาโดนกินเข้าไปแล้วเนี่ย
จ้ะ
ตัวมาเลฟิเซนโดนกินเข้าไปแล้วว้าย
อ่าอ่า
แล้วก็มีเจ้าหัวฟักทองด้วย ตัวหลายเพียบเลย
เป็นราชินี
เป็นราชินีของเจ้าฟักทองเหรอ นี่คือเจ้าราชินีใจร้ายหรือเปล่า
ราชินีราราราชินี อันนี้ชื่ออะไรนะ
ฮะ <laughs> นี่ชื่ออะไรนะ
มาเลฟิเซนต์
มาเลฟิเซนต์ค่ะ
อามาลาฟิเซนใจร้าย
อ๋อ ไป
พ่อทาตัวหนู
เอานะระวังให้ดีลูก อ่านู่นกิ้งไปนู่นแล้วลูก นู่นกิ้งไปลูกนู่น เอามาเก็บเร็ว
อันนะไปยืนกับมามีได้เร็วเร็วพี่ตามถ่ายรูปให้
ไปเชิญหน้ากับ ของกิน
ใช่เร็ว
เราจะได้รับมือกับของกินจะได้อร่อย
เออ เอาดิ เร็ว
แล้วเข้าโบเนอร์เลย
ติดกับเขา
ดูสิปากที่น่า
เอานะ
จูราสสิกพาร์คด้วยเหรอ
กลัว
เป็นฮาโลวีน อ่า เอาเก็บวางข้างล่างหรือวางข้างล่าง
ให้ดู
นั่นไง วางไว้ดีๆค่ะเร็วๆเอาวางไว้ข้างล่าง
โห
อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง
กับแม่
ต้นหวัง
แม่พิตู
อันนาไม่มาถ่ายตรงนี้บ้าง
นี่ อยู่กับแม่
โอ้อยู่กับแม่แล้วเพื่อนของเขาล่ะ
เพื่อนของเขาก็โดนกินไปแล้ว เราฟักทองราชินีกินไปแล้ว
นี่น้องวางไว้ข้างล่างเลยเนี่ยคือเจ้าฟักทองตัวร้าย
โอ้โห วันนี้เรามาถ่ายรูปฮาโลวีนที่สระบุร
เยี
ชื่อว่า
้
ข้าวนาคาเฟ่
ข้าวนาคาเฟ่ไปกันเลย
ลุย
โอ้ นี่
แล้วเราก็จะเจอหลุมศพตรงนี้เต็มไปหมด
หลุมศพใครเนี่ย
ศพของ โกโคโค่
โอ้
ศาสตร์อะไร
ดูปะ
นั่ง
เอ้ย อี
อี
ตัวอะไรเนี่ยมีเขาสองเขา
ควาย
ด้วงหรือเปล่า
ไม่ใช่
วัว เราไปเข้าไปในคาเฟ่กัน นี่นั่งข้างนอกก็ดีนะเนี่ยนะ
ใช่ นะข้างนอกก็บรรยากาศดี
มีมีมีโคโคโค่บ่งมือบายบายเนี่ย
อ๋อ
มาหนูเข้ามา ไม่หนูไม่อยู่ข้างๆแมงมุมหรอกแมงมุมอยู่ข้างๆมา
มีตาด้วยอ่ะ
แมงมุมตัวเบลอเลย
มันมันกัดไหม
ป้าลูกจะเล่นเก่ง
แอะ
เออ
อันนากินอะไรลูก
อันนั้นจะกินอะไรนะ
จับกุ๊กกู
บอกป้าดิ พิซซ่ากุ๊กกู
พิซซ่ากุ๊กกูเหรอ พิซซ่ากุ๊กกูเป็นไงอ่ะ
มามาเอาพิซซ่ากุ๊กกูให้ป๊าป๊าดูหน่อย
ไหนลูกพิซซ่ากุ๊กกูไง
ไม่เนี่ยปลาเนี่ย
อ๋อพิซซ่ากุ๊กกูเป็นแบบนี้
ปลาไหมเป็นจะเป็นหนึ่ง
เฮ้ยทำไมเป็นแบบหน้าฟักทอง
อ๋อ
แล้วมีนี่ด้วย
อุ้ย
นี่
เป็นอะไรอ่ะเป็นแมงมุมเหรอ
เออแต่ไม่มีแมงมุมนะ
ว้าย
แต่แมงมุมตัวเล็ก
มีไงใช่เป็นแมงมุมตัวเล็กด้วย
แต่ไม่มีแมงมุมตัวใหญ่นะแมงมุมตัวใหญ่อยู่นี่
นี่
อยู่ตรงจุดนี้แหละ
โอ้ย
เฮ้ย
คือ
พิซซ่ากุ๊กกู
พิซซ่ากุ๊กกู
เมนูวันฮาโลวีน
โอ้ยเป็นเมนูวันฮาโลวีนของอันนา
แล้วก็แกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มเดือดเดือดชะอมกุ้งกุ้งตัวเบลเลอร์เลย
แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
แล้วก็มีไก่ทอด โอ้ แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เดี๋ยวมันมีไก่ของแม่
ครับ
มามาแล้ว
ตำหลางพะบวง อร่อยไหมครับ อร่อยเหรอ อันนากินพิซซ่าอะไรอ่ะ
กู
พิซซ่ากุ๊กกู พิซซ่ากุ๊กกูอร่อยมากเลย
ตาหาย ตาหายไปแล้ว
เหรอ